อย่าให้โกรธแรงคนลายมือกากบาท สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องประพันธ์แต่งนิยาย จะเป็นอย่างนั้นก็ได้สำหรับสายลายมือกากบาท จะฟังเป็นนิทานก็ไม่แปลก เรื่องมีอยู่ว่า ช่วงชะตาชีวิตแห่งความโกรธ ความโกรธแค้น ความโกรธเกลียด เกิดขึ้นในช่วงชะตา สายลายมือกากบาทบนกลางฝ่ามือ แน่นอนครับ เส้นวิ่งมาบรรจบ จะเป็นไปตามไหนก็ต้องเป็นด้วยแรงโกรธ โกรธเป็นอย่างมาก เอ็งทำกับข้าได้ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ชะตาชีวิตจะต้องเจอกับใครบางคนที่ทำให้ท่าน โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ มันแทบจะทนไม่ไหว มันเป็นหนึ่งช่วงชะตา และต้องเป็นช่วงชะตาในวัยเริ่มต้นชีวิตด้วยนะ ชะตาชีวิตเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน กับใครบางคนที่เรารักมากที่สุด กลับทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุด แรงโกรธ แรงอาฆาต เปลี่ยนเป็นแรงอาถรรพ์ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริง ฟังดูแล้วอาจจะเป็นไปได้หรอ ว่าแรงโกรธนี่นะ จะเปลี่ยนเป็นแรงอาถรรพ์ บอกได้เลยว่าการสาปแช่ง การพูด การเจรจา การต่อรอง นะครับ การสาธยาย ส่งผลแรงโกรธขึ้นมา ก็จะเป็นแรงอาถรรพ์ขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท สายมูเตลูของเรา คำพูดคำจาที่เอ่ยออกไป คนที่ท่านรักที่สุด กลับมาทำร้ายประหัตประหาร ให้ชะตาชีวิตตกต่ำ ให้ชีวิตย่ำแย่ ไม่มีข้าวจะกิน ไม่เหลือเงินใช้ ชีวิตตกต่ำถึงขั้นเป็นยาจก เพราะฉะนั้นคำสาปแช่งนั้นแรงเป็นอย่างมาก ครูบาอาจารย์ท่านจึงสร้างวัตถุมงคล เพื่อมาแก้คำสาปแช่ง เรามาฟังเรื่องโกรธของลายมือกากบาทนะครับ แรงโกรธแรงเป็นอย่างมาก ท่านอาจจะเคยได้ยินคำสาปแช่ง การพูด การคุย การเจรจา ไม่ว่าจะเป็นภายในใจของท่าน เพียงแค่ท่านคิด ภาวนา ครับ ไม่จำเป็นจะต้องพูดเป็นคาถาเวทมนต์ใดทั้งสิ้น บางคนเขาเรียกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ จะเรียกว่ามีเสือ เสือใหญ่ เสือดุ เสืออาถรรพ์อยู่ในตัวก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ท่านจะส่งให้ใครกิน ท่านไม่ได้ใส่ยา ท่านไม่ได้มีวางอะไรทั้งสิ้น แต่เพียงแค่ใช้พลังจิต ส่องเข้าไปในที่อาหารนั้น อาหารนั้นจะกลายเป็นพิษทันที ถ้าเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้าน ก็เรียกว่ายาสั่ง นะครับ แต่ท่านบางคนอาจจะเข้าใจว่า มันเป็นเพียงการใส่ยาเข้าไป นะครับ ก็กินยาแก้สิ นะครับ กินไข่ต้มอ้วกออกมา แต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของเหล่านั้น มันเพียงแค่ใช้พลังจิต จิตที่ส่องเข้าไปในอาหาร อาหารการกิน กินเข้าไปแล้วรับรอง นะครับ ปวดท้องเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ผีตามติด พลังโกรธพลังอาฆาตมันเกิดจากพลังสาปแช่งอยู่ภายในจิตใจ น่ากลัวนะครับ เรื่องเหล่านี้ฟังดูแล้วอาจจะเป็นนิทาน นิยาย เรื่องเล่า แต่สำหรับ ผู้เล่าแล้ว มันมีความน่ากลัวของมัน มันแรงเป็นอย่างมาก ความโกรธความเกลียดมันเกิดขึ้นภาวะจิตใจของสายลายมือกากบาท ใครบางคนที่มาประหัตประหารตัวท่าน ท่านอาจจะได้ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันยอมแล้ว ฉันไม่อยากสู้ ฉันไม่อยากข้องเกี่ยวกับบุคคลท่านนี้ แต่บุคคลท่านนี้เขาตามติด ตามไม่เลิก คอยแช่ง คอยประหัตประหาร คอยคิด คอยเพ่งพลังจิต นะครับ ท่านอาจจะฟังดูแล้วมันเป็นไปได้เหรอ พลังจิตนั้นมีจริง สำหรับสายมูเตลูเราเชื่อเป็นอย่างมากครับ การเพ่งพลังจิตไปที่อาหารก็เกิดผลแล้ว การสื่อสัมผัสส่งถึงพลังถึง ก็เกิดผลแล้ว มันมีสัญญาณบอกอะไรบ้างล่ะ การง่วงหาว นะครับ ง่วงหาว รู้สึกหนักตัว รู้สึกมึนงง อ้วกแตกอ้วกแตน ครับ ขึ้นอยู่แต่ลักษณะ ไม่จำเป็นท่านต้องต้องรับประทานเข้าไป แต่ผู้ที่ มีวิชาอาคม ผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีครูบาอาจารย์ใส่วัตถุเครื่องรางของขลัง เขาโดนพลังเขาไม่รู้สึก เพียงแค่มดกัด หนักหัวหนักอึงเดี๋ยวก็ปล่อยวางได้ นะครับ คนบางคนถึงขั้นจะต้อง รีบเข้ามาจัดการ เพราะว่า แค่พลังมันไม่พอไง พลังไม่พอ ก็เลยต้องเข้ามาถึงเนื้อถึงตัว อย่างนี้เขาเรียกจอมล้างจอมผลาญ ตามล้างตามผลาญตามอาฆาต ไม่รู้ไปทำอะไรให้ พลังโกรธเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ว่าจะส่งไปถึงใคร ความโกรธของสายลายมือกากบาทแน่นอนครับ มันมีจุดสิ้นสุดของเขา ถ้าสายลายมือกากบาทเป็นคนดี จุดสิ้นสุดของเขา ก็คือจุดสิ้นสุด แต่ถ้าเป็นสายลายมือกากบาทที่เป็นใจร้ายล่ะ นะครับ ตามล้างตามผลาญไม่เลิก ประหัตประหารศัตรูกันเอาให้ พังกันไปข้างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้แรงไปอย่างมาก จะหาวิธีแก้ก็แก้ได้ยาก ทำได้อย่างเดียวครับ พลังชนกับพลังให้เสื่อมไป ก็ดูซิว่าพลังใครจะแข็งกว่ากัน ถ้าจุดไม้ขีดไฟเรื่อยๆเนี่ย นะครับ มันต้องเป็นฟืนก้อนใหญ่แน่นอน คนที่มีพลังซ่อนอยู่ภายในจิตใจ มันเป็นเสือร้าย มันมีแรงอาฆาต จะเรียกว่าวิปลาสเป็นบ้าโรคจิต ก็ได้ แต่สำหรับสายลายมือกบาทท่านไม่มีนะครับ ท่านมีความโกรธแต่แรงอาฆาตท่านต่อสู้ได้ แต่สำหรับใครบางคนมันบ่งบอกได้ยากนะครับ สายลายมือกากบาทก็บ่งบอกถึงโชคชะตา ไม่ว่าท่านจะมีหรือว่าท่านจะจูนติด หรือว่าจะต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ลายมือก็บอกขึ้นมาอย่างนั้น บารมีวาสนามีด้านบวกและด้านลบ เพราะฉะนั้นคลิปนี้กำลังพูดถึงด้านลบอยู่นะครับ วิญญาณแฝงเข้ามาอยู่ที่กาย ได้แค่หนึ่งจิต ไม่สามารถควบคุมเป็นสองจิตได้ แต่ขั้นที่ควบคุมเป็นสองจิตคือท่านไปเปิดรับ มันเป็นอันตรายเป็นอย่างมาก คำพูดคำจาคำเปิดรับการรับอะไรมา อย่ารับเด็ดขาด ความโกรธความเกลียด จะทำให้ท่าน เกิดแรงอาฆาต บางคนอาจจะบอกว่าก็เข้ามาสิครับ จะสู้จะประหัตประหาร มิอันควรครับ จิตใจที่นอบน้อมด้วยพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตใจอ่อนโยน นะครับ สิ่งเหล่านี้จะไม่เข้ามา ท่านพอเข้าใจความหมายนะครับ ถ้าท่านมีโมหะ ความโกรธ ความเกลียด อารมณ์รุนแรง สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาได้ เพราะฉะนั้น คนที่โกรธแรง เกลียดแรง อย่างเช่นลายมือขาด จะเข้ามาได้นะครับ คนที่มีสติปัญญา ปล่อยผ่านอย่างรวดเร็ว โกรธเกลียดอาถรรพ์ ฉันไม่สน ฉันโยนมันทิ้ง เพราะฉะนั้น ท่านต้องเข้าใจง่ายๆเลยครับ ว่า สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาต่อเมื่อท่านมีแรงปะทะ มีแรงฮึกเหิม ถ้าเราไม่สู้เราหลบก็จบ ถ้าเราไม่มีความที่จะโกรธเกลียดปะทะก็จบ อย่างน้อยก็เจ็บตัวแล้วหนักตัวก็หลบไป แต่ในเมื่อบางกรณีเข้ามามันทนไม่ไหว ก็ต้องใช้สายลายมือกระบาดแรงอาฆาตสู้กับมัน สิ่งเหล่านี้เขาก็กลัวที่จะปะทะเหมือนกัน นะครับแข็งกับแข็งก็สู้กันได้ เจ็บทั้งคู่นั่นแหละ ไม่มีใครรอดไปได้หรอก วิญญาณเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจผิด หลอกตัวเอง ก็คือวิญญาณหลอกตัวเอง ไม่ใช่วิญญาณหลอกคนนะครับ แต่เป็นวิญญาณหลอกตัวเอง หลอกว่าฉันเป็นเทพชั้นสูง ฉันเก่งฉันมีอำนาจ ฉันประหัตประหารกับศัตรูได้ เส้นลายมือกระบาด จูนติด เองต้องเป็นเหยื่อของข้า หรือว่า สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น ในโชคชะตาของท่าน แรงโกรธเกลียดอย่าให้สายลายมือกาบาทโกรธเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะจูนเข้ามาทันที มันจะวิ่งเข้ามาหาครับ บอกได้เลยว่ามันจะวิ่งเข้ามาหา ถ้าท่านคิดว่าท่านมีวิชา ท่านเป็นจอมขมังเวท ท่านมีเวทมนต์คาถา ท่านมีอาวุธที่จะสู้ ฉันจะปราบมันฉันจะสู้มันเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้ามา ถ้าท่านทำจิตใจอ่อนโยน นะครับอ่อนแอ สิ่งเหล่านั้นก็มา เอ้าอย่างนี้ทำไง มันก็มาทั้งสองอย่างอ่ะก็บทมันจะมานะครับ เอาง่ายๆครับจิตใจต้องแข็ง แต่อย่าปะทะ หลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง จูนไม่ติด ไม่เข้ามานั่งหัวเราะแจ่มใสแช่มชื่น ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรก็ทำข้าพเจ้าไม่ได้ ถ้าท่านทำจิตใจให้อยู่ตรงสายกลาง โอเคครับ สายลายมือกระบาดเราแวดระวังความโกรธของท่าน โกรธของท่านแรงมาก แต่อย่าทำภาวะจิตใจของท่านให้ย่ำแย่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาประเดประดังทันที นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ